มาเล่นต่อสำนวนกันเถอะ
ได้สิ เราชอบเล่น
ตำน้ำพริก
เอาไปกินกับปลาทู
มันต้องละลายแม่น้ำไม่ใช่หรอ
ละลายทำไม เสียดายของ
เข็นครก
เข็นทำไม หนักจะตาย
ไม่ไม่มึงต้องต่อสำนวนสิ
โอเค
เข็นครก
ขึ้นภูเขา
ขี่ช้าง
ขึ้นภูเขา
หนีเสือ
ขึ้นภูเขา
ทำไมเอาแต่ขึ้นเขาล่ะ
ก็เราเห็นเธอเอาแต่ชอบเขานี่นา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
เปิด ไวไฟ ให้เพื่อนบ้านท่านเล่น
กำขี้
หยีสกปรกใครจะไปกำ น้ำมา
ปลากินมด
น้ำลด
ตอผุด ก็ถูกนี่ ผิดตรงไหน เพื่อนกิน
หาง่าย
เพื่อนตาย
เอาไปเผา น้ำพึ่งเรือ
เสือพึ่งป่า
ดาวคู่ฟ้า
หินผ่าคู่ภูเขาเขียว
นี่มึงต่อสำนวนหรือต่อเพลงกันเนี่ย สำเนียงสอบภาษา
กริยามีสามช่อง
ชักใบให้เรือเสีย
นิ่งเสียตำลึงทอง
กูว่าอันนี้ไม่น่าใช่ น้ำร้อนปลาเป็น
น้ำเย็นเสียวฟัน
ซื่อกินไม่หมด
คดกินไม่นาน
ไม่นานตรงไหนเห็นแดกมาหกปีแล้ว
Daqui não vai não. Agora que esse som tá ficando bom. Daqui não vai não.
笑顔があればいらない何も高価な品も派手な畳もいらないから食卓箱も昨日の椅子も。